啊，ma lin 这个高抛球，那么由于它自然向下的力量，再加上你的这个身体幅度比较大。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสอนวิธีการเสิร์ฟปิงปองนะครับผมสำหรับภายในวันนี้นะครับผมจะมาสอนลูกเสิร์ฟปิงปองของนักกีฬาปิงปองที่มีชื่อว่า ma lin นะครับผมเป็นนักกีฬาปิงปองสัญชาติจีนนะครับผมที่เคยเป็นถึงแชมป์โลกมาแล้วนั่นเองนะครับส่วนของไม้ปิงปองที่ผมจะใช้ในการสอนเสิร์ฟวันนี้นะครับก็จะเป็นไม้ปิงปองบัตเตอร์ฟลายธรรมดานะครับที่ขายตามร้านเครื่องเขียนในราคาไม่เกินสามร้อยบาทนะครับเนื่องจากท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยที่ไม่ได้มีงบที่เยอะเท่าไหร่นะครับหรือคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกเสิร์ฟของ ma lin ที่ผมจะมาสอนภายในวันนี้นะครับก็จะมีด้วยกันใหญ่ๆอยู่สองแบบนะครับผมจะเป็นลูกเสิร์ฟหนักนะครับและลูกเสิร์ฟ side นั่นเองเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มนะครับเราต้องเข้าใจลูกเสิร์ฟของ ma lin ก่อนนะครับในสไตล์ของลูกเสิร์ฟ ma lin ก็จะเป็นในแนวของ ghost serve นะครับก็จะเป็นลูกเสิร์ฟที่หากเราเสิร์ฟไปเนี่ยลูกจะไม่ลงขอบโต๊ะนะครับแต่ก็จะเด้งกลับมาหาเน็ตเองนั่นเอง สำหรับในส่วนของลูก side นะครับก็จะเป็นลูกที่ปั่นด้านข้างนะครับผมเมื่อลูกเนี่ยโดนไม้ของคู่ต่อสู้นะครับลูกก็จะ side ตามที่ลูกเราปั่นไปนะครับผมนั่นก็คือหาก side ทางซ้ายเนี่ยเมื่อคู่ต่อสู้รับนะครับลูกก็จะปั่นไปทางซ้ายนะครับแล้วลูก side เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกที่เบานั่นเอง หากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าใจในลูกเสิร์ฟของ ma lin แล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มในการสอนเสิร์ฟได้เลยนะครับผมในการฝึกของผมก็จะมีใหญ่ๆด้วยกันสองแบบนะครับในการฝึกภาคพื้นก่อนนะครับและหลังจากที่เราฝึกภาคพื้นและการออกท่าก่อนเนี่ยเราค่อยไปฝึกบนโต๊ะนะครับเนื่องจากในการฝึกภาคพื้นเนี่ยเราสามารถก้าวออกท่าได้ดีกว่าบนโต๊ะนั่นเองเริ่มจากการถือไม้ก่อนนะครับผมในการถือไม้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการถือไม้สากลนะครับผมทำมือเป็นรูปติ๊กถูกอย่างนี้นะครับผมแล้วเอาง่ามมือของเราเนี่ยสอดเข้าไปที่ด้ามของปิงปองนะครับ อย่างนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เอานิ้วโป้งนะครับและนิ้วชี้นะครับทั้งสองนิ้วนะครับบีบไว้นะครับผมนั้นสามนิ้วที่เหลือเนี่ยให้คุณอ่ะจัดให้ถนัดมือนะครับจะจัดยังไงก็ได้นะครับให้ ไม้ตรงนี้มันไม่ติดข้อมือของเรานะครับแล้วลองสะบัดโอเคนะครับในการยืนเนี่ยผมจะหันข้างออกจากโต๊ะอย่างนี้นะครับสมมุติว่าบนเตียงผมเนี่ยเป็นโต๊ะนะครับการฝึกลูกหนักนะครับผมแนะนำให้ฝึกบนเตียงเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากการฝึกบนเตียงเนี่ยทำให้เราดูการหมุนของลูกได้ง่ายคุณเสิร์ฟลูกที่หนักเนี่ยลูกมันก็จะสปินกลับหลังนะครับและการเสิร์ฟบนเตียงเนี่ยเราจะสังเกตลูกที่สปินกลับมาหาเราได้ดีกว่านั่นเองโอเคนะครับเริ่มจากการฝึกขั้น basic ก่อนนะครับขั้น basic เนี่ยสำหรับคนที่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ต้องทำนะครับผมในการฝึกเนี่ยให้คุณนะครับ ใช้แขนนะครับ ท่อนล่างพร้อมกับข้อมือนะครับ ในการสะบัดอย่างนี้นะครับผมสะบัดมาในแนวตรงเลยนะครับ ในแนวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ หน้าไม้ผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ และจากนั้นเนี่ยให้โยนลูกปิงปองของคุณนะครับ ในแนวแบบสวนกันนะครับผม ในแนวชนกันนะครับ และให้คุณนึกภาพนะครับ ให้ลูกปิงปองเนี่ยมันเสียดสีกันให้มากที่สุดเลยนะครับผม และก็ให้มันมีความแรงนะครับ ให้มากๆนะครับ เนื่องจากเป็นการฝึกการหมุนก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยฝึกในการเสิร์ฟลูกหนักเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดู จากที่ผมได้ลองเสิร์ฟไปเนี่ย คุณจะสังเกตลูกนะครับว่ามันมีความหมุนกลับมาหาตัวผมนะครับ หากคุณฝึกแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีความหมุนเท่าไหร่นะครับ แต่หากคุณทำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเริ่มจับทางมันได้นะครับ และคุณจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าสู่การฝึกขั้นแรกกันเลยนะครับ ในขั้นแรกนะครับผมจะฝึกเป็นส่วนของลูกหนักก่อนนะครับ หลังจากที่เราสามารถเสิร์ฟลูกหนักได้แล้ว เราก็จะไปเสิร์ฟในส่วนของลูก side ต่อนะครับ ในการเสิร์ฟลูกหนักเนี่ยถ้ายืนก็เหมือนเดิมนะครับ ยืนหันข้างและการจับไม้ก็เหมือนเดิม ในส่วนของการออกท่าในการเสิร์ฟลูกหนักของ ma lin นะครับ ก็จะใช้แขนท่อนล่างนะครับ แขนท่อนนี้นะครับผมจนถึงข้อมือนะครับ ข้อมือของคุณเนี่ยให้ใช้นิดหน่อยนะครับ ในการสะบัดออกพร้อมกับแขนท่อนล่างนะครับ และก็ สะบัดเข้ามาอย่างนี้นะครับ และให้ท่านผู้ชมเนี่ยล็อกข้อมือไว้ตรงนี้นะครับ ล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ให้เท่ากับแขนท่อนล่างนะครับ คือผมง้างท่าไว้อย่างนี้และก็สะบัดเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ไม่ต้องให้มันไปอย่างนี้นะครับ แต่ที่แตกต่างในการฝึกขั้น basic นะครับ คือขั้นนี้คุณต้องโยนลูกนะครับ ในการโยนลูกเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยออกท่าพร้อมเสิร์ฟได้ spin ได้น้อยกว่าในการโยนลูกเข้าหาไม้นะครับ เนื่องจากมันมีแรงส่งนะครับ มันก็เลยมีความหมุนที่มากนะครับผม แต่หากคุณโยนลูกอย่างในแนวตรงอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีความหมุนที่น้อยนะครับผมดังนั้นการฝึกเนี่ยก็จะยากขึ้นกว่า basic นั่นเอง เวลาคุณโยนลูกนะครับ ให้คุณโยนต่ำๆก็พอนะครับ ไม่ต้องโยนสูงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ชำนาญในการโยนลูกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่คุณเสิร์ฟไปนะครับผม ให้คุณสังเกตที่ลูกปิงปองด้วยนะครับ ว่าลูกปิงปองของคุณเนี่ยมันหมุนกลับมาหาตัวเราหรือเปล่านะครับ หากลูกของคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่จะหมุนเข้าหาตัวคุณเร็วเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าลูกปิงปองของคุณเนี่ยมีความหมุนที่มากนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฝึกลูกหนักได้อย่างชำนาญในระดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสามารถเสิร์ฟและก็โดนลูกได้เกือบทุกลูกนะครับ และก็มีความหมุนสามารถเข้าสู่ช่วงการฝึกลูก side ต่อได้เลย ในส่วนของการฝึกลูก side นะครับ ผมก็จะฝึกในส่วนลูก side ทางซ้ายนะครับ นั่นก็คือในแนวแบบนี้นะครับผม ในส่วนของการฝึกการเสิร์ฟลูก side นะครับ ก็ท่ายืนก็คล้ายกันเลยนะครับ ส่วนการจับไม้นะครับก็เหมือนกันนะครับผม แต่ที่ต่างกันเนี่ยนั่นก็คือมุมนะครับในการกระทบลูกนะครับ ผมเนี่ยจะ ทำมุมสักประมาณ แปดสิบห้า องศานะครับ นั่นก็คือประมาณนี้นะครับ ในการเสิร์ฟลูก side นะครับ จากเดิมเนี่ยที่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่เป็นในส่วนของลูกหนักนะครับ ถ้าคุณจะต้องการเสิร์ฟลูก side เนี่ย คุณต้องทำให้เป็น แปดสิบห้า องศาไปเลยนะครับผม นั่นก็คือแนวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาคุณสะบัดข้อมือและใช้แขนนะครับ ก็คล้ายๆกับลูกตัดเลยนะครับ นั่นก็คือง้างแขนออก แล้วก็ใช้ข้อมือพร้อมกันสะบัดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณล็อกข้อมือไว้ด้วยนะครับผม ในส่วนที่แตกต่างนะครับ นั่นก็คือคุณต้องยกแขนท่อนบนขึ้นมานะครับ ในการเสิร์ฟลูก side นะครับ เพื่อที่สามารถทำให้คุณเนี่ยออกท่าได้ง่ายกว่านะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ หากคุณเสิร์ฟออกไปแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ลูกปิงปองของคุณนะครับ ว่าลูกปิงปองของคุณมีความหมุนหรือเปล่านะครับผม หากลูกปิงปองยังไม่มีความหมุนเนี่ยให้คุณฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกเนี่ยมีความหมุนให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่คุณเนี่ยสามารถเสิร์ฟลูกเสิร์ฟหนักและลูกเสิร์ฟ side ได้อย่างชำนาญในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ช่วงในการหลอกท่านะครับ พร้อมกันนะครับ ทั้งสองท่าเลยนะครับ ในการเสิร์ฟนะครับผม ในส่วนของการหลอกท่านะครับ ให้คุณเสิร์ฟนะครับ โดยการเริ่มต้นนะครับ และการจบในท่าเดียวกันนะครับผม นั่นก็คือหากผมจะเสิร์ฟลูกหนักนะครับ ผมก็ต้องเริ่มต้นในท่าใดท่าหนึ่งนะครับ ที่ผมอาจจะคิดขึ้นมาเองนะครับ อาจจะเป็นท่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในท่าเริ่มต้นเตรียมพร้อมนะครับ ดังนั้นเมื่อผมกำลังจะเสิร์ฟขึ้นไปปุ๊บ ผมเสิร์ฟเป็นลูกหนักนะครับ และผมก็เปลี่ยนท่าทันทีนะครับ ในการหลอกนะครับผม อาจจะเปลี่ยนเป็นท่าไหนก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนปุ๊บ แล้วก็กลายเป็นท่าอย่างนี้ หลอกเพื่ออาจจะเสิร์ฟเป็นลูก side นะครับ หรือว่าหากคุณจะเสิร์ฟลูก side นะครับ คุณก็หลอกไม่ต้องหลอกนะครับ ก็คือเสิร์ฟไปเลยนะครับ มันก็จะดูคล้ายๆกันนะครับผม ถ้าคุณเนี่ยทำอย่างรวดเร็วนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะจับสังเกตได้ยากนั่นเอง ในส่วนของท่าในการหลอกนะครับ ผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าต้องหลอกยังไงนะครับ ให้คุณนะครับจินตนาการขึ้นมาเองนะครับว่าคุณจะหลอกท่าไหนนะครับ เพื่อที่จะสามารถต่อยอดได้ง่ายกว่านั่นเอง เนื่องจากเราถนัดท่านี้มากกว่านะครับ เวลาคุณเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะออกมาดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปทำตามเหมือนนักกีฬาปิงปองระดับโลกก็ได้นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูท่าการเสิร์ฟของผมแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าท่าในการเริ่มต้นในการเสิร์ฟของผม และท่าในการจบในการเสิร์ฟของผมก็คล้ายกันนะครับ นั่นก็คือการโดนมือลงไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ หากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฝึกทั้งสองขั้นนี้ในภาคพื้นได้แล้วเนี่ย ก็สามารถเริ่มต้นในการฝึกภาคสนามต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อในส่วนของภาคสนามนะครับผม ในส่วนของภาคสนามเนี่ยผมก็จะฝึกด้วยกันสองแบบนะครับผม ในแบบแรกจะเป็นแบบ basic นะครับ ในแบบที่สองนะครับก็จะเป็นในแบบ advance ขึ้นไปนะครับผม ในส่วนของแบบ basic นะครับ เราก็ใช้ขั้นตอนที่เรา ฝึกมานะครับบนภาคพื้นนะครับ เพื่อมาใช้บนโต๊ะนะครับ เสิร์ฟให้มันถูกกติกานะครับ นั่นก็คือลงโต๊ะของเราหนึ่งครั้ง แล้วก็เด้งบนโต๊ะคู่ต่อสู้มากกว่าหนึ่งครั้งขึ้นไปนะครับผม ก่อนที่จะมาเริ่มในการฝึกการเสิร์ฟนะครับผม เราต้องรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเสิร์ฟก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถเสิร์ฟได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับเทคนิคลูกหนักนะครับ หากคุณเสิร์ฟไปเนี่ย ผมแนะนำให้จุดตกกระทบของลูกนะครับ มากกว่ากลางโต๊ะขึ้นไปนะครับกลางโต๊ะขึ้นไปนะครับหมายความว่าโต๊ะของเราแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณต้องเสิร์ฟให้ลงจุดที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของโต๊ะนะครับ หากเป็นลูกหนักนะครับ เนื่องจากว่าหากคุณเสิร์ฟลูกหนักเนี่ย ลูกมันจะไม่ค่อยเด้งไปไกลสักเท่าไหร่นะครับ หากคุณเสิร์ฟลงบนท้ายขอร์ตโต๊ะเนี่ย ลูกนะครับจะเด้งติดเน็ตนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเด้งข้ามเน็ตนะครับ หากเป็นลูกหนักจริงๆนะครับ พยายามเสิร์ฟให้มากกว่ากลางโต๊ะขึ้นไปนะครับ อาจจะอยู่ใกล้ๆขอร์ตเน็ตก็ได้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถเสิร์ฟข้ามเน็ตได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ แต่ในส่วนของลูก side เนี่ยก็จะตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับ หากเป็นส่วนลูก side คุณต้องเสิร์ฟให้ต่ำกว่าคอร์ตกลางของโต๊ะลงมานะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างของลูก side นะครับผม หากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฝึกขั้น basic ได้อย่างชำนาญในระดับหนึ่งแล้วนะครับ คุณก็สามารถเข้าสู่ช่วงการฝึกขั้น advance ได้เลยสำหรับในขั้น advance นะครับในการฝึกนะครับ นั่นก็คือการฝึกเสิร์ฟซ้ายแล้วก็เสิร์ฟทางขวานะครับของโต๊ะคู่ต่อสู้นะครับ เพื่อสร้างความยากลำบากในการรับลูกเสิร์ฟของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเอง หากเราเสิร์ฟไปในทิศทางเดียวเนี่ยคู่ต่อสู้ก็จะจับทางได้ง่ายนะครับ ในส่วนของเทคนิคในการเสิร์ฟทางซ้ายและทางขวานะครับผมว่าใช้ในการหักมุมหน้าไม้เล็กน้อยนะครับ หากเป็นลูกเสิร์ฟตัดหนักเนี่ยหากคุณต้องการเสิร์ฟมาทางซ้ายนะครับ ให้คุณนะครับหักมุมหน้าไม้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ หักมุมขึ้นมาทางนี้นิดนึง ขึ้นมาทางซ้ายนะครับ แล้วลูกที่เราเสิร์ฟไปเนี่ยโอกาสที่จะมาทางซ้ายก็จะสูงมากนะครับ เนื่องจากมุมหน้าไม้มันเข้ามาทางซ้ายนะครับ แต่หากคุณต้องการจะเสิร์ฟไปทางขวาล่ะ หากคุณต้องการเสิร์ฟไปทางขวาก็ทำตรงข้ามกันนะครับ นั่นก็คือหักไปทางขวาขึ้นไปนะครับ ลูกที่ออกไปเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปทางด้านขวานั่นเอง แต่หากเป็นลูก side บ้างล่ะสำหรับลูก side นะครับให้คุณนะครับหักหน้าไม้นะครับ ประมาณ สี่สิบห้าองศาเฉียงไปทางซ้ายนะครับ นั่นก็คือทางนี้นะครับผม มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าด้านหน้าผมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ผมก็หักสี่สิบห้าองศาทางซ้ายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ลูกที่ออกไปเนี่ยก็จะออกไปทางซ้าย โอกาสที่ออกไปทางขอบโต๊ะก็สูงนะครับ แต่หากคุณต้องการเสิร์ฟไปทางขวาล่ะ สำหรับทางขวานะครับ ให้คุณหักหน้าไม้เฉียงขนานกับโต๊ะไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอย่างนี้เลยนะครับผม ลูกที่ออกไปเนี่ยก็จะไปทางด้านขวาสูงนั่นเองนะครับผม อย่างที่ผมจะไม่แนะนำในการเสิร์ฟขั้น advance นะครับ นั่นก็คือการโยนนะครับ ในตอนแรกๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเสิร์ฟโยนไม่ต้องสูงมากนะครับ เนื่องจากการโยนสูงเนี่ยก็จะเสิร์ฟได้ลำบากขึ้นไปด้วยนะครับ แต่หากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเสิร์ฟได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่โยนได้ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำให้ฝึกในการโยนสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาเท่าที่เราถนัดนะครับ ไม่ต้องโยนสูงเวอร์ขนาดที่เราเสิร์ฟมาไม่ได้นะครับ เอาเท่าที่เราชัวร์ๆนะครับ แต่ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ หากคุณสามารถโยนสูงได้ระดับหัวเนี่ย แล้วเสิร์ฟได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ฝึกโยนสูงให้พ้นหัวไปเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนอยู่ในระดับที่เราพอใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ โดยการโยนลูกสูงพร้อมกับการหลอกมุมในการเสิร์ฟนะครับ เพื่อที่ไปลงทางด้านซ้ายและด้านขวาของลูกเบาและก็ลูกหนักเลยนะครับผม หากท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฝึกขั้น advance ได้ดีเยี่ยมในระดับหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเสิร์ฟได้ทั้งลูกตัดหนักแล้วก็ลูก side นะครับ ไปในทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ผมจะแถม trick เล็กน้อยนะครับในการ เพิ่มอีกลูกหนึ่งเข้าไปนั่นก็คือลูก side ผสมตัดนะครับ ก็จะเป็นในแนว สี่สิบห้า องศานะครับในการวางไม้นะครับ ส่วนในท่าของการออกไม้ในการเสิร์ฟก็คล้ายๆกันนะครับของทั้งสองลูกนะครับ นั่นก็คือจากเดิมที่ลูก side เนี่ยเป็นแปดสิบห้า องศานะครับ ในส่วนของลูกตัดเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่หากเราจะเสิร์ฟลูก side ผสมตัดนะครับ ก็แค่หักมุมหน้าไม้ลงมาเป็น สี่สิบห้า องศา โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับเทคนิคการเสิร์ฟของ ma lin นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมากครับ ขอบคุณครับ